ฟาโรห์ตุตันคาเมน ฟาโรห์ตุตันคาเมน เป็นฟาโรห์ในราชวงศ์ที่ 18 ของอียิปต์โบราณ ซึ่งมีพระชนม์เพียง 9-10 ชันษา ครองราชย์ระหว่าง 1325 ถึง 1334 ปีก่อนคริสตกาล การบริหารบ้านเมืองจึงตกอยู่กับวิซิเออร์ อาย ฟาโรห์ตุตันคาเมน ได้ครองราชย์ในรัชสมัยของพระองค์ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ราว 9 ปี แล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์เสียก่อน เพราะ ฟาโรห์ตุตันคาเมนสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน วิซิเออร์ อาย จึงได้สร้างสุสานถวายแบบง่ายๆ ราว 200 ปีต่อมา มีการสร้างสุสานของรามเสสที่ 6 ทับสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมน ทั้งๆที่คนงานก็รู้ แต่นึกว่าเป็นบุคคลธรรมดา จึงไม่ได้เสนอเบื้องบน ทำให้มัมมี่ฟาโรห์ตุตันคาเมนปลอดภัย นับเป็นสุสานที่สมบูรณ์ที่สุด ฟาโรห์ตุตันคาเมน สิ้นพระชนม์อย่างฉับพลัน โดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่ยังไม่ครบอายุ 19 ชันษา อีกทั้งไม่มีองค์รัชทายาท วิซิเออร์ อาย รีบฉวยโอกาสแต่งงานกับราชินีม่าย เพื่อจะได้ครองบัลลังก์แผ่นดินอียิปต์ ฟาโรห์คือคำที่เรียกใช้พระมหากษัตริย์แห่งอียิปต์ในสมัยโบราณ ซึ่งถือเสมือนเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนมัมมี่ก็คือ ศพที่ดองหรือแช่น้ำยาพิเศษในประเทศอียิปต์ พันทั่วร่างกายด้วยผ้าลินินสีขาว เพื่อเป็นการรักษาสภาพของศพ เพื่อรอการกลับคืนร่างของวิญญาณผู้ตาย ความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ คำว่ามัมมี่ มาจากคำว่ามัมมียะ ซึ่งเป็นคำในภาษาเปอร์เซีย มีความหมายถึงร่างกายของซากศพ ที่ถูกดองจนกลายเป็นสีดำ โดยชาวอียิปต์โบราณ จะทำมัมมี่ของฟาโรห์ และเชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ วิธีทำมัมมี่ ในสมัยอียิปต์โบราณ เมื่อมีคนตาย ก็จะนำศพไปฝังไว้ในทะเลทรายอันร้อนระอุ ความร้อนและความแห้งแล้งทำให้ร่างกายแห้งอย่างรวดเร็ว โดยที่แบคทีเรียไม่มีโอกาสได้ย่อยสลายศพเสียก่อน จึงกลายเป็นมัมมี่ไปตามธรรมชาติ ขั้นตอนการทำมัมมี่ ศพจะถูกนำไปยังเต็นท์พิเศษที่เรียกว่า อีบู ซึ่งมีความหมายว่า สถานที่ชำระศพให้บริสุทธิ์ ผู้ทำมัมมี่จะอาบศพด้วยเหล้าที่ทำจากน้ำตาลสด และชำระล้างด้วยน้ำจากแม่น้ำไนล์